ธัมโมหเวรักขติธรรมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับในห่วงช่วงแดดร่มลมตกของวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในห่วงช่วงเวลานี้ โชคเหนือเมฆ โชคเหนือเมฆหมายถึงอะไร คำว่าโชคเหนือเมฆก็หมายถึงโชคลาภที่โดดเด่น ลอยเหนือธรรมดานั่นเอง มีความสามารถพิเศษในการให้โชคลาภ เช่นถูกรางวัลใหญ่ หรือประสบความสำเร็จเกินคาด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มักจะถูกใช้ในบริบทของวัตถุมงคล เช่น เหรียญโชคเหนือเมฆ ที่มีประสบการณ์เล่าขานกันว่า ช่วยหนุนดวงชะตา พลิกจากร้ายกลายเป็นดีนั่นเอง เมื่อปีกลายปีหกแปดที่ผ่านมานี้ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญวัตถุมงคล รุ่น หนุมานโชคเหนือเมฆ โดยองค์หลวงปู่ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกและได้เมตตาตั้งชื่อเหรียญรุ่นพิเศษรุ่นสำคัญนี้ เพื่อจะได้ มอบให้กับรั้วของชาตินั่นเอง บรรจุอยู่ในกล่องสีแดงแรงฤทธิ์ สีแดง นักสู้เป็นสีของผู้นำ นักรบไม่ใช่นักรบ เช่นเดียวกับหนุมาน โชคเหนือเมฆเช่นกัน นักรบไม่ใช่นักรบนั่นเอง สีแดงรางวัลที่หนึ่ง กล่องลบเหลี่ยมมุมทั้งสี่ด้าน ตัวหนังสือไทยลงทองที่ฝากล่องงามตายิ่งนัก มหาโชคมหาลาภนั่นเอง เหรียญหนุมานโชคเหนือเมฆนี้ เป็นเหรียญเรียกว่าค่อนข้างจะมีความพิเศษ เป็นที่ยิ่งนัก เนื้อทองแดงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับแจกทหารรั้วของชาติโดยตรงนั่นเอง จัดสร้างโดยกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ค่ายปักธงชัย เมืองนครราชสีมา ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกถึงสามวาระด้วยกันนั่นเอง นั่นก็คือวาระแรก อธิษฐานจิตปลุกเสก ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมืองจันทบุรี ปลุกเสกวาระที่สอง ที่ทำ วาระที่สอง ที่ โดยท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อประสูติพระ สุปฏิปันโนอริยสงฆ์แห่งวัดในเตาเมืองตรังนั่นเอง วาระที่สามปลุกเสกที่ธรรมอุทยานโดยท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง สำหรับเหรียญหนุมานโชคเหนือเมฆที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นั้น เป็นเนื้อทองแดงมันปู เนื้อทองแดงมันปู มหาอุด สร้างเพียงหนึ่งหมื่นเหรียญเท่านั้นเอง สำหรับแจกรั้วของชาตินั่นเอง เป็นเหรียญที่ได้รับการอธิษฐานจิตด้วยเมตตาจิตของพระอริยสงฆ์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท แห่งธรรมอุทยานธรรมอุทยานเมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง เป็นเหรียญที่งดงามตายิ่งนัก เป็นเหรียญรูปไข่ ยกขอบสูง ตรงกลางประดิษฐานรูปหนุมาน หนุมานเหาะเหินเดินอากาศ เรียกว่าหนุมานเชิญธงรบแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศนั่นเอง นั่นคืออำนาจเดชะบารมี จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะ ให้อุดมสมบูรณ์พูนสุขนั่นเอง นักรบไม่ใช่นักหลบ เหมือนกับล่องลอยอยู่บนนภาอากาศนั่นเอง ท่าทางขึงขังจริงจังนั่นเอง นี่คือนัยยะของนักสู้ผู้ที่เรียกว่าไม่มีถอย เหมือนกับการดำเนินชีวิตของเรา ไม่มีย่อท้อแม้จะมีอุปสรรคลำบากเพียงใดก็จะผ่านพ้นไปได้โดยไม่ยากนั่นเอง ภาพมงคลในการอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญหนุมานโชคเหนือเมฆเป็นมหามงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนัก เนื้อทองแดงรมมันปู สร้างได้เพียงหนึ่งหมื่นเหรียญเท่านั้นเอง สวยสดงดงาม เรียกว่าเหมาะสำหรับสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี ผู้ที่หวังผลในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ ขจัดอุปสรรคข้อขัดข้องนั่นเอง ทอพอเป็นนามย่อของทหารพรานรั้วของชาตินั่นเองงามตายิ่งนัก สายเหนียวจะชอบเป็นพิเศษนั่นเอง พื้นเหรียญสายฝนสาดลงมาสวยสดงดงาม งามทั้งศาสตร์และศิลป์แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศนั่นเองชักธงรบ ผู้ชนะสิบทิศนั่นเอง บทพระคาถา คงกระพันชาตรีเป็นเลิศ ลูกพระพายตายไม่เป็นนั่นเอง ก็ต้องกราบขออภัยไม่ได้แกะออกจากซองพลาสติก ด้วยความเกรงใจ ญาติผู้เป็นเจ้าของเหรียญ นั่นเองนะครับผม ถ้าเราแกะออกมาแล้วอาจจะมี รอยมือของเราเนี่ยแหละครับผม ทำให้ เหรียญ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง อักขระเลขยันต์ด้านหลังเหรียญ ล้วนแต่เป็นมหามงคลยิ่งนัก มีหมายเลขกำกับ อยู่ทางด้านหลังเหรียญพร้อมโค้ดนั่นเอง โค้ดอยู่ซ้ายมือหมายเลขกำกับอยู่ขวามือ เรียบง่ายและชัดเจนดี คงกระพัน ชาตรี แคล้วคลาด ภัยปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนั่นเอง กรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก สุดยอดนักรบรั้วของชาตินั่นเอง เหรียญองค์ดารานี้ ญาติผู้เป็นเจ้าของ เปิดราคาไว้เพียง เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง เนื้อทองแดง ผิวรมมันปูจะมีเพียง หนึ่งร้อย เหรียญ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจ จะบูชาเหรียญองค์ดาราในรายการนี้ก็ขอความกรุณาติดต่อได้สองช่องทาง นั่นก็คือทางเพจและทาง ไอ ดี Line ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก G สามสี่เก้าเก้า ไม่มีวรรคตอนนะครับผม ขอบพระคุณครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองไม่ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย เฮงเฮงรวยรวยล้านล้าน โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ